สภากาชาดไทยนะครับได้มอบชุดธารน้ำใจมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ที่หอประชุมอนุสรณ์ร้อยปี บ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี นางจารุณีกาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง รวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนจาก หก ตำบล โดยมีนายเศรษฐวุฒิวงเลอวุฒินายอำเภอบ้านสร้าง มีคุณเบญจมาศนันทโพเดชหัวหน้าสถานีกาชาดที่ หก อรัญญประเทศ เฉลิมพระเกียรติเข้าร่วมในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี ทั้งนี้ครับการให้ความช่วยเหลือเป็นผลสืบเนื่องจากการร้องขอความช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยของทางสภากาชาดไทยครับ ซึ่งเป็นช่องทางให้ผู้นำชุมชนและประชาชน สามารถแจ้งเหตุภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ส่งผลให้สามารถประเมินสถานการณ์และความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยสภากาชาดไทยได้มอบชุดธารน้ำใจจำนวน หกร้อยเก้าสิบห้า ชุด รวมมูลค่า หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท และยังมีน้ำดื่มอีกจำนวน หกร้อยเก้าสิบห้า แพ็ค มูลค่า สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมมูลค่าความช่วยเหลือทั้งสิ้นแล้วนะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท ทางด้านของนายอำเภอบ้านสร้างครับรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายหมู่บ้าน และยังมีพื้นที่นาข้าวเสียหายกว่า ห้าสิบ ไร่ ในตำบลบางแตน ซึ่งเบื้องต้นครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางแตน ได้ใช้งบประมาณท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนแล้ว ทางด้านของคุณจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี กล่าวแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่ เร่งดำเนินการกระจายสิ่งของช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและทั่วถึงเป็นธรรม โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างรุนแรง เน้นด้วยนะครับว่าให้ติดตามดูแลผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ถ้ามีความจำเป็นเพิ่มเติม ให้รายงานสถานการณ์ต่อทางจังหวัด เพื่อที่จะประสานการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร็วและก็ทันท่วงทีต่อไป